นี้คือลักษณะของการจุดติด คือ ไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในเตาอีก เตาตอนนี้จะไม่ได้เติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีก คือแบบนี้เป็นการจุดติดแบบสมบูรณ์ ไฟลุกขึ้นสูงและเป็นก้อนๆ โอ้ใช้เวลาไปประมาณ 5 ชั่วโมงกว่า ถึงจะจุดติด จุดติดยากพอสมควรเพราะเป็นไม้สด ไม้สดมันมาแถมเปียกฝนอีกวันนี้ ฝนตกเสร็จจุดเลย ตั้งแต่บ่ายจนถึง 6 โมงเย็น 6 โมงกว่าๆแล้ว จุดประมาณ 5 ชั่วโมงกว่า นี่เป็นระบบเตาเผาถ่าน ไบโอชา หรือเขาเรียกว่า เตาเผาถ่านซุปเปอร์ซัน เป็นการเผาแบบ ไพโรไลซิส คือการเผาแบบใช้ความร้อนภายนอก อบไม้ภายในถังให้คายแก๊สออกมา และแก๊สนั้นจะเผาไหม้ตัวเอง เมื่อเผาไหม้ตัวเองหมดก็จะดับไปเอง โดยไม่ต้องใช้น้ำดับ เป็นการอบไม้ โดยระบบไพโรไลซิส หรือ การเผาถ่าน แบบเตาซุปเปอร์ซัน เป็นถ่านที่ว่าเป็นออกมาเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์ ถ่านคุณภาพสูง สามารถนำไฟฟ้าได้ เป็นถ่านคุณภาพสูงใกล้กับถ่านกัมมัน ที่เขาไปทำเครื่องสำอาง หรือไปกิน ทำเครื่องสำอางหรือ ทำถ่านไฟฉายถ่านวิทยุ ถ่านแบบนั้นเขาเรียกว่าถ่านกัมมันต้องผ่านการเผาไหม้เป็นพันองศาขึ้นไป แต่นี้จะผ่านการเผาไหม้ประมาณ 800 องศา สูงกว่าการเผาถ่าน แบบเผาเตาผีเตาดินนั่นแค่ประมาณ 300 องศา จะเป็นการเผาถ่านที่ว่าอุณหภูมิต่ำ แต่เผาแบบนี้อุณหภูมิจะสูงมากใกล้พันองศา จึงเป็นถ่านคุณภาพสูง ให้ความ แกร่งถ่านจะแกร่งและให้ไฟทนกว่าจะไม่มีขี้เถ้า จับนี่ขี้เถ้าจะไม่มีดำติดมือเลย แต่น้ำหนักถ่านจะเบา เป็นถ่านชีวภาพ ถ่านคุณภาพสูง เป็นการเผาถ่าน ไร้ควัน ลดโลกร้อน ถ่านชีวภาพ ถ่านไบโอชา จากการเผาจากเตาซุปเปอร์ซัน โดยใช้การจุดด้วย เตาจรวดฟืน นี่ทำขึ้นมาเอง ใช้ถังสีมาเปิดปากสำหรับใส่ฟืน แล้วก็ เอาอิฐ2ก้อนวาง เอาตะแกรงวางรองฟืน แล้วก็ต่อท่อเหล็กออกมา ใช้พัดลม หอยโข่งตัวนี้ต่อเข้าไปในท่อเหล็ก เพื่อเป่าลมให้ เตาจรวดฟืนติด เพื่อ เป็นเชื้อเพลิงจุดเตาเผาถ่านซุปเปอร์ซัน วันนี้โอ้ เหนื่อยเหมือนกัน เพิ่งหัดเผาครั้งแรก ใช้เวลาไปตั้ง 5 ชั่วโมงกว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งแรก สุดยอดจริงๆ การเผาถ่าน แบบเตาอบซุปเปอร์ซัน